ผมมาชื่อซิดส่วนเพื่อนผมอ่ะชื่อซัด
ครับ
I have been here for a very long time คนอื่นอ่ะจบไปกันหลายรุ่นละ ส่วนพวกผมอ่ะ อยู่กันมาจนถึงตอนนี้แหละ ก็มี travel ไปเรื่อยครับ ลอยไปตรงนู้นที ตรงนี้ที หรือไม่ก็ ไปอยู่ตามซอกเก้าอี้ครับ ใต้โต๊ะ ส่วนมากก็อยู่ทุกที่แหละครับ สังคมอะเหรอ ก็ดีครับ เจอเพื่อนดีๆเยอะเลย ทั้งน้องโฟมแหม คนนี้เขาบอกว่าขาวสวยหมวยอึมมาก
จริงนะพี่
ส่วนอีกคนน่ะเหรอครับ ก็น้องแก้ว น่ารัก สดใส ทำเอาใจผมเจ็บเลยครับ
แต่เขามีแฟนแล้วนะพี่
ใครวะ
ก็ไอ้หลอนไงพี่ไอ้ที่สูงๆขาวๆอ่ะ
เฮ้ย แล้วไงวะ ก็กูชอบน้องแก้ว ไม่ได้ชอบไอ้หลอดนี่หว่า
ขอโทษครับ
รวมๆแล้วครับ สุดท้ายทุกคนก็น่ารักดี ไอ้ถุงดำอะเหรอ ผมโคตรไม่ชอบมันเลย มันชอบมาหาเรื่องพวกผม และอีกอย่างนะ เวลาผมชอบใครอ่ะ มันชอบเอาคนที่ผมชอบอ่ะ ออกไปจากผมทุกทีเลย ผมก็แค่อยาก อยู่กับทุกคน
ไม่เป็นไรครับพี่ ไม่เป็นไรครับพี่
สองคนนั้นเลยพี่ ไปจับมันเลย
ได้เลย
พี่ช่วยผมด้วย พี่ช่วยผมด้วยพี่ พี่ช่วยผมด้วย
ทิ้งขยะให้ลงถัง ลดการสะสมขยะในมหาวิทยาลัย ด้วยความหวังดีจากมทรศรีวิชัย
Once upon a time. วันเดือนวันเดือนปี